รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สุริวิภา ปะปะปะระปะปะ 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 สุริวิภา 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 สุริวิภา
สุริวิภา ปะปะปะระปะปะ ปะปะระปะปะเฮ้ย เฮ้ย ปะปะปะระปะปะ สุริวิภา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสุริวิภาค่ะ ทุกคืนวันพุธห้าทุ่มแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าเรามาพร้อมกับเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมก่อนนอนค่ะ แล้วก็สองพลอยค่ะกับเรื่องราว Exclusive ค่ะ ต้องบอกว่าทุกวันพุธเนี่ยมัน Exclusive ขึ้นเรื่อยๆ แผ่วไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลย
แผ่วไม่ได้เลยค่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยถามพี่แหม่มก่อนดีกว่า
อือหือ
สงกรานต์ที่ผ่านมาพี่แหม่มไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรมาคะ
เลียแผลให้กับสามีที่บ้าน
<laughs> ทำไมต้องเลียแผลคะ
เพราะสามีไปเล่นสงกรานต์ค่ะ แถวถนนข้าวสารปะแป้งดินสอพองมา
อ๋อต้องล้างต้อง
พี่บ๊อบ
ก็ต้องค่อยๆมา
เช็ด
บี้
ล้างออกเลียออกแค่ออกจากหูทีละนิดทีละหน่อย
<laughs> พี่บ๊อบบี้
แต่ว่าหลายคนนะคะเขาแอบอิจฉาสองพลอย
ค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าทุกครั้งที่สองพลอยได้ไป Exclusive แต่ละที่เนี่ยมันทำให้พวกเขารู้สึกอยากไป
อื
ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์
ม
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะไปเล่นสงกรานต์ที่เวียงจันทร์
ใช่ค่ะ แต่ว่าอุ้ยแต่ความสนุกสนานของ Exclusive นี่วันนี้ก็ไม่แพ้เทปอื่น
ค่ะ
ๆเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
อื ม
ไม่แผ่วไม่แผ่ว
ไม่แผ่วเลยแต่จะเป็นยังไงต้องติดตามนะคะ
ไม่แผ่วแน่นอนค่ะ
พลาดไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ต้องบอกว่าส่วนเรื่องราวที่เราจะคุยในรายการสุริวิภาคืนนี้เนี่ยใครที่กำลังคิดว่าเราท้อแท้กับชีวิตเหลือเกิน เหนื่อยล้าเหลือเกินกับการดำเนินชีวิต หรือบางคนอาจจะบอกว่าโหทำไมชีวิตฉันมีแต่ความทุกข์ทุกข์แสนสาหัส
อืม
ทุกข์มากกว่าคนอื่น หยุดหยุดความคิดของคุณไว้ก่อน แล้วมาฟังเรื่องราวของแขกรับเชิญเราค่ะต้องบอกว่าเขาเป็นชายหนุ่มที่มาพร้อมกับรถเข็น
อื
ร่างกายตั้งแต่เอวลงไปค่ะ พิการ
โอ้
เหรอคะ
เดินไม่ได้ตลอดชีวิต แต่คุณผู้ชมจะทึ่งว่าเขารับมือกับความพิการได้อย่างไม่น่าเชื่อ แล้วเขาก็บอกนะคะว่าเขาขอบคุณสำหรับความพิการที่เกิดขึ้น มันทำให้เขามีวันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดคุณผู้ชมคงอยากรู้ เรามีคำตอบกับรายการสุริวิภาช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
สุริวิภา
คุณหมอขอมีดแล้วก็กรีดตรงหน้าท้องคือตรงตรงสะดือผมเนี่ยฮะ
สด
คือคุณหมอเขาดูฟิล์มเอ็กซเรย์ปุ๊บเขาก็กรีด ปืด โอ้ย เจ็บพี่หนูแหม่มผมถามคุณหมอครับ ผมจะเดินได้ไหม คุณหมอส่ายหน้า ซึ่งผมว่ามันคือคำตอบที่ชัดเจนแล้วล่ะว่ามันจะเดินได้หรือไม่ได้ ต้องบอกว่าขอขอบคุณกับความพิการเนี่ยครับขอบคุณครับความพิการ
สองชุดรวมกันเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่รู้ป่ะคุณ
เท่าไหร่คะ
แสนหนึ่งค่ะ
โอ้โหแค่ชุดที่ฉันใส่ก็คือห้าหมื่นกว่าแล้ว
เราสองคนแสนกว่าแล้วค่ะ จริงๆค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่า แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม กรุงศรีเฟิร์สช้อยส์รถยนต์นิสสันมาร์ชพรีเมียมเอาท์เล็ตโครงการริทึมคอนโดมิเนียมจาก เอ พี เครื่องปรับอากาศไดกิน น้ำดื่มตราสิงห์ โยเกิร์ตดัชชี่ ธนาคารกสิกรไทย เปปทีน ออริจินอลซอย เพปไทด์
สนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันมาร์ช แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม ริทึมคอนโดมิเนียมอินโนเวทีฟลิฟวิ่งโดย เอ พี
ภาพจากถนนสายแสงตะวัน ช่วยทำให้ฉันเห็นโลกที่เป็นไป ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตฉันไว้ไม่ให้หมดหวัง บอกให้รู้ว่าฉันวันนี้ยังคงมีหวัง และวันนี้ฉันพร้อมจะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
สุดยอดมากเลยค่ะกาน่าค่ะ แขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และเป็นคนที่เข้มแข็งอย่างเหลือเชื่อ เขารักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจ และการเดินทางนี่แหละค่ะ เปลี่ยนชีวิตของเขา จากผู้ชายที่มีร่างกายแข็งแรง ใช้ร่างกายตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เกิดอุบัติเหตุค่ะทำให้จากครึ่งเอวลงไปท่อนล่างไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตค่ะ
ได้รถแล้วนะครับ พี่เขาจะไปที่ทองผาภูมิเดี๋ยวจะติดลงไปลงที่ด่านตชดขอบคุณครับ โอเค พี่รบกวนเอาขาผมขึ้นให้หน่อยใช่ไหมครับ
นั่งดีๆ
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ
นั่งถนัดไหมพี่
ได้ถนัดครับเดี๋ยวได้ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาเบาะรองนะ ขอบคุณมากครับ
แต่นะพี่ก็ขยับ
ได้ได้ได้ครับผมพี่
รายการสุริวิภาขอต้อนรับคุณโสภณ ฉิมจินดาค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ที่ให้เกียรติกับรายการสุริวิภา
ขอบคุณเช่นกันครับพี่
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ก็ยังเดินทางอยู่
ใช่ครับนี่ก็เพิ่งลงไประนองภูเก็ตหาดใหญ่ขึ้นมาเมื่อวันก่อนนี่เอง
ทุกครั้งที่ไปใช้เวลากี่วันคะคุณโสภณ
ครับ เนื่องจากเราไม่มีงานมันก็จะไม่มีกรอบของเวลาว่าจะต้องไปวันนั้นกับวันนี้และอย่างที่สำคัญคือผมเดินทางด้วยการโบกรถ
อือฮึ
ดังนั้นมันเลยจะไม่สามารถที่จะกำหนดอะไรได้แน่นอนกับมัน
อิสระ
ใช่ใช่ครับ
มากๆถ้าอย่างนั้นสาเหตุของการเดินไม่ได้เนี่ยมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ถ้าถามว่าเกิดจากอะไรก็ต้องบอกว่าเกิดจากการเดินทางแล้วเกิดจากการโบกรถเนี่ยแหละครับผม
อือฮึ
ก็คือย้อนไปเมื่อแปดปีที่แล้วอะฮะ
ค่ะ
ครับผมตอนนั้นผมเดินทางโบกรถไปที่ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเป็นรอยต่อระหว่างตากกับแม่ฮ่องสอนนะครับทริปนั้นมีความตั้งใจว่าจะเดินทางไปทำเรื่องของโครงการอาหารกลางวันให้กับน้องๆชาวกะเหรี่ยงที่นั่น
อือฮึ
ครับปรากฏว่า จะกลับแล้วล่ะฮะปรากฏว่ารถคันที่โบกอะครับเกิดอุบัติเหตุตกเหวเส้นนั้นเป็นเส้นที่มันเลาะตะเข็บชายแดนไทยพม่า
อืม
มันไม่ใช่เส้นสำหรับนักท่องเที่ยวนักเดินทางโดยทั่วไปรถมันน้อยมากผมใช้เวลาโบกตรงนั้นประมาณห้าชั่วโมง
ค่ะ อืม
แล้วก็มีรถคันนี้คันเดียวในตลอดระยะเวลาห้าชั่วโมงที่จะไปเส้นทางที่
ที่เรารออืม
ใช่ฮะปรากฏก็ได้รถคันนี้แล้วก็ช่วงหนึ่งที่รถมันกำลังจะลงเขาอะฮะคือผมนั่งหันหลังชนฝั่งคนขับ
ค่ะ
ครับรู้สึกว่ารถมันเสียหลัก วินาทีนั้นทุกอย่างมันเร็วมากนะครับรู้สึกแค่ว่าทุกอย่างมันเสียหลักแล้วมันก็บังคับอะไรไม่อยู่
อือฮึ อือฮึ
ถามบอกกับตัวเองตลอดว่าแค่ว่า ถ้าทุกอย่างมันหยุดแล้วผมยังมีสติหยุดพร้อมกับมันได้เนี่ยผมไม่ตายแน่นอน
น่าจะรอด
ใช่มันก็กระเด้งกระดอนกระเด้งท้ายสุดแล้วมันก็ไปหยุดแล้วรถมันก็ไปชนกับกอไผ่ด้านล่างแล้วมันก็พลิกคว่ำผมก็ลงมานอนอยู่ข้างรถครับผม
ไปไปกันกี่คนคะ
ไปกันทั้งหมดรวมผมด้วยสี่คนก็แวบแรกเลยพอเรารู้สึกว่าเอาวะทุกอย่างหยุดแล้วรู้สึกตัวไม่เป็นไรแล้วแต่เจ็บเจ็บมากคือข้างหลังเนี่ยแต่อารมณ์หนึ่งที่สำคัญก็คือว่ารู้สึกว่าทุกคนที่ไปนั่นคือรุ่นน้องเราหมดเลยมันเป็นเหมือนกับเป็นหน้าที่ที่เราต้องดูแล
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ถามว่าเฮ้ยใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยปรากฏว่าแต่ละคนก็ค่อยลุกกันมาคนละมุมคนละทิศคนละทางคือทุกคนเนี่ยหลุดออกจากตัวรถกันไป
อือฮึ
แต่ละคนไม่เป็นไรเลย อาจจะมีแบบว่าถลอกกันเล็กๆน้อยๆพอมาที่ตัวเองรู้สึกข้างหลังมันปวดมากแล้วแล้วก็ช่วงล่างตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยครับพี่ไม่มีความรู้สึกเลยแต่รู้แค่ตอนนั้นว่ามันปวดมาก
อือฮึ อือฮึ
ครับก็ก็บอกให้รุ่นน้องเนี่ยเฮ้ยเอาเต็นท์เต็นท์นอนมาทำเป็นเปลน้องคน
คือเรายังมีสติอยู่
ใช่ฮะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
อืม
ครับก็บอกให้รุ่นน้องเป็นคนจัดการนู่นจัดการนี่ทุกอย่าง
มันมีเลือดมีอะไรออกไหมคะแข้งขา
ไม่มี ร่างกายภายนอกไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกว่าเราเกิดอุบัติเหตุเลยครับพี่หนูแหม่มไม่มีเลือดเลยสักหยด
อ๋อเหรอ
ครับผม
คุณหมอว่ายังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราเราไปหาหมอที่ไหนเพราะว่าตอนนั้นน่าจะอยู่ในป่า
ครับ ตอนนั้นอยู่เอ่อเอาขึ้นมาที่สบเมยปรากฏว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยใกล้จะถึงอำเภอแล้วแค่ห้ากิโลเองอ่ะ
ข้างทาง ค่ะ
ก็พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเห็นแล้วฟิล์มเอ็กซเรย์กระดูกไขสันหลังคนเราของผมมันถูกฉีกออกจากกันอย่างนี้
อือฮึ
ในฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับคุณหมอก็ส่งตัวลงมาที่เชียงใหม่ ก็ลดลงมาอีกจากนั้นมาถึงตัวเชียงใหม่ประมาณสักหกชั่วโมงพอไปถึงโรงพยาบาลที่เชียงใหม่ประมาณสักเที่ยงคืนพี่หนูแหม่ม
ค่ะ
คุณหมอขอมีดแล้วก็กรีดตรงหน้าท้องคือตรงตรงสะดือผมเนี่ยฮะ
สด
คือคุณหมอเขาดูฟิล์มเอ็กซเรย์ปุ๊บเขาก็กรีดปืดโอ้ยเจ็บพี่หนูแหม่มคุณหมอเอาโทษโทษโทษนึกว่าไม่รู้สึก
อ๋อ
คือจากฟิล์มเอ็กซเรย์ที่เขาดูเนี่ยกระดูกไขสันหลังเพราะมันถูก
ไม่น่าจะรู้สึกอะไรแล้ว
ใช่ฮะ ถูกครับ
ใช่ไหมดูดูจากสภาพของฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยไม่น่าจะรู้สึกอะไรแต่ผิดคาด
ถูกครับพี่หนูแหม่ม ใช่ฮะ ใช่ปรากฏว่าไอ้จุดที่เขากรีดนะครับกับจุดที่ไม่รู้สึกเนี่ยมันห่างกันไม่ถึงนิ้วเองคือพูดง่ายถ้าเขากรีดต่ำลงมากว่านั้นเนี่ยผมไม่รู้สึกแล้ว
มันอาจจะไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกเลยปรากฏว่าไอ้ตรง
คุณหมอกรีดสูงไปหน่อย
ใช่ฮะก็คือหมอก็ยังแล้วหมอเขาฉีดยาหมอก็หันหน้าดีนะไม่สองเด้ง
โอ
คือ้ไม่มีเลือดตกภายในช่องท้องอะครับ
อ๋อ
ก็เป็นแค่กระดูกไขสันหลังขาด
คืนแรกที่ตัวเองฟื้นจากอาการทั้งหมดลืมตามาในวันที่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู
ครับ
ได้เห็นสภาพอะไรแล้วใคร
โอ้
ที่มาอยู่กับเราบ้าง
ตอนนั้นสายยางเนี่ยเต็มตัวนะครับพี่หนูแหม่มก็คือมันต้องกลืนมันต้องมีมีท่ออะไรต่างๆปุ๊บแวบแรกที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บสิ่งที่เห็นคือเราเห็นคนรอบข้างเราคือครอบครัว
ค่ะ
อยู่เกาะกระจกอยู่ภายนอกครูผมมาแล้วซึ่งเขาเป็นอาจารย์ผมมาแม่ผมมาเพื่อนผมมามากันเยอะมาก
อือฮึ
สิ่งที่เห็นคือคุณแม่ยืนเกาะกระจกท่านไม่ได้ร้องไห้แต่ท่านน้ำตาไหลอยู่
อือฮึ
มุมนึงมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องเข้มแข็งนะไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเรายังมัวอ่อนแอกับมันถามว่าคนที่แย่กว่าคือใครคือคุณแม่ดังนั้นพอคุณแม่เข้ามาในห้องปุ๊บเห็นเรามีสติฟื้นขึ้นมาแล้วเพื่อนๆเข้ามา ผมจำได้ว่าคำแรกคือแม่ขอกอดที ทั้งๆที่แบบว่าสายก็กอดกับคุณแม่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พยายามบอกคุณแม่ว่าคุณแม่ไม่ มันไม่เป็นอะไรหรอกแค่นี้เองคือพยายามจะบอกให้เขาสบายใจ
อยาก อยากบอกให้เขารู้สึกโล่งใจ
ใช่ครับเพราะว่า ทำไมต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วคือว่าก่อนที่จะเป็นอย่างนี้มันมีวิกฤตเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่แล้วมันก็เหมือนกับเป็นเป็นการซ้อมใหญ่ครั้งหนึ่งอยู่แล้วก็คือที่บ้านล้มละลาย
ก่อนหน้าที่เราจะประสบอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่ครับในช่วงปีเดียวกันเนี่ยครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเมื่อลบมันก็เจอมาแล้วนี่ก็เป็นลบอีกมันเลยทำให้เราต้องเป็นบวกถามว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกับที่บ้านถ้าถามว่าที่บ้านก็หนักอยู่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเรามาเป็นอย่างนี้แล้วถ้าเรามามัวแต่แบบเออฟูมฟายกับมันถามว่าคนที่แย่กว่าคือคนรอบข้างคือคนข้างหลังผมก็เลยต้องพยายามทำรู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลยแค่นี้เองแม่
อือฮึ ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณแม่เองมาให้กำลังใจถึงที่นี่ขอต้อนรับคุณแม่บุญสร้างฉิมจินดาค่ะซึ่งท่านอยู่ตรงนี้แล้วคุณแม่คะสวัสดีค่ะ คุณแม่คะวันนั้นเนี่ยที่คุณแม่อยู่ในกระจก อยู่ห้อง ไอ ซี ยู คุณแม่คิดอะไรอยู่
อ๋อตอนนั้นแม่ก็คิดว่า พอจริงๆแล้วก็คิดไปตลอดทางอะระหว่างที่เราไปเอออยากแบบขอให้ลูกเราอย่าเป็นอะไรเลย
ขอให้ลูกปลอดภัย
อย่าเป็นอะไรเลยคิดอยู่ตลอดเลยตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
พอเห็นหน้าลูกแล้วเราก็เออแบบดีใจอะแล้วพอเข้าไป
น้ำน้ำตาก็ไหล
พอเราก็แบบว่าก็เห็นลูกก็เออลูกเราแบบยังอยู่กับเราลูกเราไม่แบบ
คุณแม่รู้สึกโล่งใจไหมคะพอเข้าไปแล้วลูกบอกขอกอดทีนึง
จากเราไป แล้ว ตอนนั้นแม่ก็แบบตื้นตันใจแม่ก็แบบทั้งดีใจทั้งอะไรคือตอนนั้นบอกไม่ถูกอะก็คือมัน มาเห็นหน้าลูกแล้วเราก็แบบดีใจอะ
ตอนนั้นเริ่มเรียนรู้ที่จะรับรู้อาการของตัวเอง
ครับ
ทีละน้อยทีละน้อยจนถึงถูกส่งตัวมาผ่าตัดที่กรุงเทพ
ใช่ครับผมพอมาถึงที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพที่โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตอนที่ออกมาจากห้องผ่าตัดผมถามคุณหมอครับผมจะเดินได้ไหม คุณหมอตอบ ไม่ได้ตอบอะไรนะครับแต่คุณหมอส่ายหน้าซึ่งผมว่ามันคือคำตอบที่ชัดเจนแล้วล่ะว่ามันจะเดินได้หรือไม่ได้
พอคุณหมอส่ายหน้าปุ๊บคุณโสภณรู้สึกอะไร
พูดตรงๆนะผมแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับเพราะมันก็เป็นกระบวนการที่มันค่อยๆซึมมา
อือฮึนึกเสียใจกับเหตุการณ์
ครับ
ที่เราโบกรถหรือนึกโกรธคนขับรถ บ้างไหม
อ่าอันนี้ถือว่าโชคดีอย่างนะครับพี่หนูแหม่มเวลาเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองอะครับ
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าถ้ามันคิดเราไม่สามารถที่จะแก้อะไรได้แล้วจะไปคิดมันทำไม
ค่ะ อืม
จะกลับไปคิดย้อนว่าวันนั้นถ้าทำได้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นฉันจะไม่ทำอย่างนี้ถามว่าคิดแล้วแก้อะไรได้ไหมถ้าแก้ไม่ได้ผมไม่ได้คิดผมคิดแค่ว่าข้างหน้าผมจะทำไงดังนั้นผมแทบจะไม่ได้เคยคิดเลยว่าเฮ้ยถ้าวันนั้นทำได้รู้งี้ไม่โบกดีกว่าไม่ทำอย่างนั้นดีกว่าก็มันเกิดขึ้นแล้วนี่ฮะดังนั้น
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
พูดตามตรงเลยว่าผมแทบจะไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ
โกรธไหม
ไม่ได้โกรธครับเพราะว่าถือว่าเราเราขออาศัยเขามาต้องขอบคุณเขาซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
ครับผมที่เขารับเรานะตรงนั้น
อยู่โรงพยาบาลนานแค่ไหน
ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งฮะกับการรักษาในส่วนของ ตัวเองครับ
ซึ่งปกติคุณหมอบอกว่าไงเร็วหรือว่าปกติหรือว่าช้าเพราะเพราะว่าหลายๆเคสก็น่าจะน่าจะเป็นแบบนี้
ก็ ครับ คือจริงๆแล้วผมว่าถือว่าเร็วนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าผมถามคุณหมอคำนึงว่าคุณหมอครับคือคนส่วนใหญ่จะรู้สึกว่า
อือฮึ